Microsoft ปล่อยแพตช์ความปลอดภัยในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งประกอบไปด้วย หกสิบสาม รายการที่ปกป้อง Windows 11 และ Windows สิบ ที่เข้าร่วมโครงการ E S U อย่างละเอียด พร้อมกับการแก้ไขช่องโหว่ Zero-Day ที่ถูกโจมตีจริงแล้ว หนึ่ง รายการ ในช่วงนี้มี สี่ รายการช่องโหว่ระดับร้ายแรง Critical ซึ่งเป็น สอง รายการช่องโหว่รันโค้ดจากระยะไกล Remote Code Execution R C E และ หนึ่ง รายการช่องโหว่ระดับสิทธิ์ Elevation of Privilege และ หนึ่ง รายการช่องโหว่เปิดเผยข้อมูล Information Disclosure รายละเอียดของช่องโหว่ที่ได้รับการแก้ไข ช่องโหว่ระดับสิทธิ์ Elevation of Privilege ยี่สิบเก้า รายการ ช่องโหว่ข้ามกลไกป้องกัน Security Feature Bypass สอง รายการ ช่องโหว่รันโค้ดระยะไกล Remote Code Execution สิบหก รายการ ช่องโหว่เปิดเผยข้อมูล Information Disclosure สิบเอ็ด รายการ ช่องโหว่โจมตีให้ระบบล่ม Denial of Service สาม รายการ ช่องโหว่ปลอมแปลงตัวตน Spoofing สอง รายการ ช่องโหว่ Zero-Day คสองพันยี่สิบห้าถึงหกสองสองหนึ่งห้า ที่เกิดจากปัญหาที่พบใน Windows Kernel ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของระบบปฏิบัติการ Windows ที่นี่ถูกจัดในกลุ่มช่องโหว่ระดับสิทธิ์และมีการโจมตีจริงแล้วทำให้ถูกจัดเป็น Zero-Day ทันที ปัญหานี้เกิดจากการจัดการทรัพยากรร่วมกันที่ไม่ดีพอหรือ Race Condition ซึ่งเกิดจากการสองโปรแกรมหรือกระบวนการแย่งกันเข้าถึงข้อมูลเดียวกันผู้โจมตีสามารถควบคุมจังหวะได้พวกเขาก็จะกลายเป็นผู้ชนะและยกระดับสิทธิ์ของตัวเองขึ้นไปถึงระดับ System ซึ่งเป็นสิทธิสูงสุดของ Windows ผลลัพธ์คือผู้โจมตีที่มีสิทธิปกติบนเครื่องเพียงเล็กน้อยก็สามารถควบคุมเครื่องได้ทั้งหมดทั้งติดตั้งโปรแกรมแปลกปลอมปิดระบบป้องกันหรือรันโค้ดที่เป็นอันตรายได้ โดยไม่ถูกขัดขวางช่องโหว่แบบนี้มักถูกใช้รวมกับช่องโหว่รันโค้ดจากระยะไกลเพื่อให้การโจมตีสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น จึงเพิ่มความเสี่ยงให้กับระบบที่ยังไม่ได้อัปเดต เพื่อความปลอดภัยควรอัปเดต Windows ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดโดยเร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็น Windows 11 หรือ Windows สิบ แบบ E S U โดยเฉพาะเครื่องที่ใช้งานในองค์กร หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา เพราะช่องโหว่แบบนี้เปิดโอกาสให้ผู้โจมตียึดเครื่องได้ง่ายมากหากปล่อยทิ้งไว้นานเกินไป พร้อมกันนี้ผู้ผลิตซอฟต์แวร์รายอื่นก็ออกอัปเดตด้านความปลอดภัยเช่นกันเช่น Adobe Cisco Fortinet Google Android Ivanti Runc QNAP S A P และ Samsung โดยหลายรายแก้ไขช่องโหว่สำคัญรวมถึง Zero-Day หลายรายการ ผู้ดูแลระบบควรดำเนินการอัปเดต Windows และผลิตภัณฑ์ของ Microsoft โดยเร็วโดยเฉพาะช่องโหว่ Zero-Day และช่องโหว่ที่สามารถโจมตีจากระยะไกลได้พร้อมติดตามอัปเดตจากผู้ผลิตซอฟต์แวร์รายอื่น เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการถูกโจมตีจากช่องโหว่เหล่านี้